โอ้แซ่บที่สุดพี่น้อง ตับพี่น้องตับมันเป็นชุดซอยจุนะครับผมเอามาเฮ็ดใต้น้ำนะพี่น้องตับ ตอนนี้ไง นี่ครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอิแอบแซบนะครับมื้อนี้ได้ชุดซอยจุพี่น้อง ชุดซอยจุนะครับเป็นเนื้อนะครับนี่มึงอุ้ยเนื้องามๆเลยพี่น้อง นี่ครับ เนื้อแล้วก็ตับนะครับ มึงพี่น้องตับก็งามๆเลยได้มาโลนึงพี่น้อง แล้วก็เป็น30กีบครับนี่มึงพี่น้อง30กีบแล้วก็ดีนะพี่น้อง นี่ครับดีแท้เด้อพี่น้อง มีดี มีขี้เพี้ยพี่น้องนี่ขอดใส่ขอดขี้เพี้ย นี่ครับ มาเป็นชุดเลยพี่น้องชุดซอยจุเลยแต่ว่ามื้อนี้ผมจะบ่ได้ซอยจุนะพี่น้อง ผมสิเอามาเป็น ซอยจุใต้น้ำครับเอามาเฮ็ดใต้น้ำนะครับเฮ็ดใต้น้ำเอาเป็นเนื้อซอยจุชุดซอยจุมาเฮ็ดใต้น้ำพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยว หั่นให้พี่น้องมึงก่อนนะครับ ครับผมก็สิ เอาไปเฮ็ดใต้น้ำนะครับ เอา เฮ็ดใต้น้ำก็สิเฮ็ดตอนใหญ่สักหน่อยอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้บ่ได้มาซอยจุเด้อมาเฮ็ดใต้น้ำนะพี่น้องเนาะ นี่ครับตอนประมาณนี้นะพี่น้อง ตอนนี้ไง ครับ นี่ครับ นี่ก็30กีบพี่น้อง เป็นไต้น้ำนะพี่น้องเนาะยัง ที่เขาเฮ็ดไก่ไต้น้ำหรือว่ามื้อนั้นผมเฮ็ด ห่านไต้น้ำเป็ดไต้น้ำนะพี่น้องนี่ครับ นี่ที่เป็น ชุดซอยจุใต้น้ำพี่น้อง เนี่ยเนื้องามๆเลยพี่น้องโอ้ ได้มาโลนึงพี่น้อง ได้เนื้อมาโลนึง เอามาเฮ็ดใต้น้ำให้พี่น้องนะครับเอามากินพี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดใต้น้ำก็แซ่บคือกันเด้พี่น้อง เดี๋ยวจังหั่นมาอีก เบิ่งเนื้อพี่น้องโอ้ นี่ครับ เนื้องามๆเลย ซอยเป็น10คูณ10เลยพี่น้องบ่แม่น4คูณ4โอ้เป็นจุเป็นตาจูแซ่บพี่น้อง ครับพอหั่นเสร็จแล้วก็ นี่ครับใส่หม้อนะครับ ใส่หม้อลงไปเลย ครับพี่น้องใส่ขี้เพียไปนำนะครับ ปิดตานี่สูตรนี้ผมใส่ขี้เพียนะพี่น้องนี่ สอดขี้เพียใส่ขวดมันโอ้ย นี่ครับ ใส่ขี้เพียลงไปเลย เอาใส่มันใส่ไปนำพี่น้อง นี่ นี่ครับ ใส่ไปนำสองขวดนะพี่น้องเนาะ อันนี้หัวเทลงไปแล้ว เดี๋ยวนะครับ ใส่ลงไปนำ ใส่ดีลงไปนำพี่น้อง นะครับ ใส่ดีลงไปเลย ปิดตาให้ขมๆไปเลยพี่น้องนี่ โอ้ ใส่ไปหมดเลย ครับ มาสู่ขั้นตอนของการตำเครื่องครับ ครับ ใส่พริกแดงครับ ใส่ฮากผักชีครับ นี่ครับ ฮากผักชีครับ ตะไคร้ซอยครับ ซอยลงไปหลายอยู่พี่น้อง ซอยไปแล้วก็ตำให้มันเข้ากันนะพี่น้อง ตะไคร้ซอยครับ ครับ ซอยลงไปเลยครับ ข่าซอยครับ ข่าอ่อนนะครับ ซอยไปตำใส่กันแล้วก็จั่งซอย ใบมะกรูดฉีกพี่น้อง ครับ ใบมะกรูดฉีกนะครับ ใส่ลงไปครับ พริกไทยเม็ดครับ นี่ครับ พริกไทยเม็ดใส่ลงไปเลยครับ กระเทียมครับ ใส่กระเทียมลงไปนำ เกลือนิดนึงพี่น้อง เกลือนิดนึงครับ ตำให้เข้ากันพี่น้อง ครับ ตำ ครับ ตำแหลก ตำแหลกแล้วก็ปรุงลงไปเลยครับ ปรุงกะน้ำปลาจักหน่อยครับ พอใส่เกลือแล้ว รสดีครับ รสดีลงไปนำนะพี่น้องเนาะ ปรุงใส่รสดีนำครับ รสดี ชูรสจักหน่อยครับ ชูรสจักหน่อยนะครับ ใส่ผักชีนำพี่น้องครับ ใส่ผักชี ใส่ผักชีนะครับ ต้นหอมครับพี่น้อง ครับ ผักชีแล้วต้นหอมครับ ลูกโดดพี่น้อง ใส่ลูกโดดลงไปนำ กะเพราพี่น้อง ใส่กะเพราลงไปนำเลย นี่ครับ คลุกเข้า คลุกเข้าให้มันเข้าเครื่องนะพี่น้อง เอาไปตั้งไฟเลยครับอันนี้ ใส่เป็นน้ำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ได้ใส่น้ำแข็ง ใส่เป็นน้ำ อาจจะใส่ประมาณสามน้ำ สี่น้ำ ครับ น้ำหนึ่งรู้สึกว่าสิฮ้อนแล้วพี่น้อง จับมันฮ้อนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำนะครับ น้ำออกแล้วก็เปลี่ยนน้ำพี่น้อง ตักน้ำออกแล้วก็เติมน้ำพี่น้อง ครับ ตักน้ำออกแล้วก็เติมน้ำใหม่นะพี่น้อง ครับ น้ำสองก็ฮ้อนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตักน้ำสองออกนะพี่น้อง แค่สองน้ำก็พอแล้วพี่น้อง แล้วเพราะว่าผมบ่ได้ใส่ไฟแฮงนะครับ ใส่ไฟอ่อนๆ สองน้ำก็พอแล้วพี่น้อง ครับ สองน้ำก็ออกได้แล้วพี่น้อง ตักน้ำออกแล้วก็มาเหมือนกันพี่น้อง ใส่กะเพราไปอีกพี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผม อีแอบแซบนะครับ มากับบรรยากาศทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งนะครับ หลังจากต้นคลิปนะครับ เฮ็ดวิธีทำเอาชุดซอยจุ๊นะครับ มาเฮ็ดใต้น้ำนะครับ เฮ็ดใต้น้ำอย่างวิธีทำที่ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มาฮ้อนๆแล้วพี่น้อง นี่ครับ มาฮ้อนๆเลยครับ มากินกับข้าวเหนียวครับพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวแล้วก็มีผักมาแกล้มนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นบักถั่วครับ ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักสลัดครับ มากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ ครับ แต่ก่อนจะกินนะครับ ฝนมันสิตกแล้วพี่น้อง มันครึ้มมาละ ก่อนจะกินก็ขออนุญาตแก้คาวเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันนะครับ แก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บนะครับ แก้เพราะกินข้าวแซ่บซื่อๆพี่น้อง อย่าว่ากันนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้แก้คาวตามนะครับ แล้วก็บ่ได้แนะนำให้แก้คาวเด้อพี่น้อง อันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ผมแก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บนะครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เฮ้ย ครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับอีแอบแซบเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้กดติดตามก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ฝนสิตกล่ะ โอ้ย ขม ขมอำลำเลยพี่น้อง โอ้ ขมได้สะใจพี่น้อง ใส่ถึงขี้เพี้ย ใส่ถึงบีนะครับ มาคำแรกพี่น้อง ไก่ตัวนี้ เอ้า มากินต่อเลยพี่น้อง 30 กีบพี่น้อง มันเป็นชุดที่ผมเอาซอยจุ๊นะพี่น้อง แต่ผมมาเฮ็ดใต้น้ำนะครับ เอาซาเลยครับพี่น้อง มาใกล้เรื่อยๆพี่น้อง มันใกล้ได้กิน เอา โอ้แซ่บพี่น้อง ตับพี่น้องตับมันเป็นชุดซอยจุนะครับผมเอามาเฮ็ดใต้น้ำนะพี่น้องตับ ตอนนี้ไง อย่าฝนทำพี่น้อง โอ้แต่ตัวนี้แม่ เอาทานเลยพี่น้อง ลูกโดดพี่น้อง จะมาลักกินในติ๊บเลยนี่ เข้ากันในหม้อหอนเลยพี่น้อง ตอนนี้อยากอย่างเดียวอยากฝนตก ขมๆนัวๆเลยพี่น้อง ทั้งเพียทั้งดีนะครับ ตับมันพี่น้อง ลูกโดด จานที่กี่ได้พี่น้อง สุดยอด นะครับ ยำถืกพริกไทยเม็ด บางเม็ดกับบ่แหลก ยำแตกเปาะ โอ้ หอมเลยพี่น้อง ไก่ตัวนี้แม่ ลมมาแล้วพี่น้อง ลมฝนแน่นอน อันนี้มันครึ้มนะครับ บ่แม่นมันค่ำนะ โอ้ พี่น้อง ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่เนาะครับ เอา เล็ง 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 มันบ่ได้แม่นตอนกลางแลงเลยพี่น้องนี่ ฟ้ามันมืดนะฮะ ฝนไม่ตกเนี่ย โอ้ พริกลูกโดด อ้าว หล่นทำ 30 กีบเนี่ย มันหดพี่น้อง นัวๆ แล้วก็ขมขี้เพี้ย ขมบีพี่น้อง ปิดฝากระติบไว้พี่น้อง ไปกินเฝ้า แซ่บพี่น้อง เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็เห็นเอาไก่นะพี่น้องนะ ไก่เอาไปปิดตาเนาะ ตัวนี้เป็นชุดที่ผมใส่เป็นซอยจุ๊ไหมครับ ก็มีเนื้อ มีตับ แล้วมี 30 กีบพี่น้อง แซ่บเลย แซ่บเลยครับ เอา 30 กีบมันพี่น้อง กินหม่องเยื่อมัน ลูกโดด โอ้ เมนูนี้ผ่านพี่น้อง แซ่บ ครับ เอ้า ครับ โอ้ แซ่บพี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้อง ผมเอาชุดซอยจุ๊ไหมครับ ที่มีเนื้อ มีตับ และมี 30 กีบนะครับ เอามาเฮ็ดใต้น้ำนะครับพี่น้อง อุ้ย แซ่บเลยครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะ เมนูนี้ก็มีพี่น้องคอมเมนต์มานะครับ ว่าให้เอามาลองเฮ็ดเบิ่งเนี่ย ผมก็คิดว่า ผมก็อยากกินแบบนี้นะ เอามาเฮ็ดเบิ่งก็แซ่บอีหลีพี่น้อง ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ก็คือเก่าก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าเข้ามารับชมแล้วบ่ทันได้กดให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ